หนีเที่ยวไหน
ไปพัทลุงค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ ต้องบอกว่าเรามาไหว้พระกันนะคะ ที่ฮ่องกงนะคะ แต่ว่า โอ๊ยน่ารักจังเลย เธอดูนี่ เธอดูนี่ น่ารักมากเลย โอ้ยนี่มันคือของเด็ก มันคือของเด็ก ยายปางต้องอยากได้แน่เลยกระเป๋าหมานั่นนะดูดีน่ารักปะ ของน่ารักจัง ฉันหนีจากการไหว้พระมาช้อปปิ้งแทนได้ไหม <laughs> ของน่ารักไปหมดเลยอะดูดิ มีแม้กระทั่ง Baby Shark ควรไหม ตายแล้ว เขารอฉันคนเดียวจ้ะเขายืนรอกันอยู่หน้าร้านจ้ะ <laughs> กลับมาแล้วค่ะ <laughs> แตกแถวไปแป๊บนึง ตายแล้ว นี่คือ <laughs>
ถึงไหมเนี่ยพระใหญ่เนี่ย
ไปเลยไปเลยโอ้นี่เป็นเหมือนเลโก้ตัวจิ๋วๆแล้วก็ให้เราเลือกใส่กล่องไปเธอ กลับมาเจอกันฉันไปไหว้พระก่อน งั้นทุกคนจะรอฉันนะ
พอดีมาไหว้ที่นองปิงครับ อยากจะให้ทุกๆคนช่วยลองดูซิว่าเห็นเหมือนมิกหรือเปล่าว่าเมฆก้อนนี้เป็น ปีนักษัตรอะไร จึง ใครเห็นเป็นอะไรบ้าง ปีโป้
ปีโป้ตีดีไหมเนี่ยอาจารย์เป็นหนึ่งบอกปีโป้ <laughs> มีหนูน้อยหมวกแดงมาด้วย <laughs> วัวสมบูรณ์มากเลยนะวัวสมบูรณ์มาก
ถ่ายข้างวัวเนี่ยนะ
วัวตัวแน่น ดูดิวัวตัวแน่นสวยมากเลยอะ
ระวังเขาเตะเอานะ
ใช่ นั่นที่ที่เราควรจะไปไหว้คือตรงนั้นตรงนั้น นี่ตรงนี้เป็นที่ที่ไม่เคยมาแล้วเจอดอกบัวเยอะขนาดนี้เลย เต็มไปหมดเลยอ่ะ นี่ก็มาไหว้นองปิงกันนะคะทุกคน นี่ทุกคนหลังจากที่ไปไหว้นองปิงตรงนู้นมาแล้วนะคะ เดินตรงเข้ามาอีกหน่อยจะมีเหมือนเป็นวังข้างในเนี่ย เดี๋ยวจะเข้าไปไหว้กัน แล้วเมื่อกี้ตอนเดินเข้ามาค่ะ เห็นป้ายอะไรบางอย่าง ทารา ร้านขนมจ้า <laughs> แม่นี่แบบว่าเจออาหารไม่ได้เลยเธอนี่ ร้านเต้าหวย เดี๋ยวต้องเจอซะหน่อย ถึงแล้วใครบอกโรงเจ มันเป็นอาหารเจไม่ใช่โรงเจ แปลว่าเสียตังค์โรงเจบ้านเราคือฟรี อันนี้คือเสียตังค์แต่อยากกินไปกินเถอะ จ้าอาจารย์
น้ำร้านเต้าหู้นะน้ำร้านเต้าหู้
ก็นี่ไง
ได้มาแล้ว ขนม เราอยู่ได้ด้วยของหวานค่ะทุกคนค่ะ
โอ้เมื่อกี้เรายังไม่ได้กินข้าวกันเนาะ
กินแล้วข้าวกับขนมมันคนละกระเพาะกัน
แล้วไม่มี
อันนี้เป็นชื่ออะไรอ่ะ
อันนี้ได้นะมี
ไข่หงอ่ะมันไข่หงบ้านเราแต่แป้งซุปเปอร์
ใช้หั่นเฉยๆ
ไม่กลัวมันหล่น
หนาเห็นปะหนาแป้งหนามาก
เป็นโมจิแล้วก็
แล้วก็เป็นไส้ถั่วเฮ้ยไส้งาดำ
ถั่วบ้าน
ในที่สุดเราก็ไหว้เสร็จแล้วกินขนมเสร็จแล้วนะคะตรงทางออกเขาก็จะมีของให้ซื้อนิดนึงเราได้อันนี้มาหนึ่ง อันนี้88เหรียญ เขาบอกว่าช่วยเรื่องแบบสุขภาพ เสียงหายไปไหน <laughs> ช่วยเรื่องสุขภาพ พูดปุ๊บคือเสียงหายทุกอะไรเนี่ยแล้วก็อีกหนึ่งนะคะอันนี้ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะแต่ว่า จะว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นี่ อันนี้เป็น magnet จริงๆอ่ะเบนอ่ะจะเป็นคนที่แบบเวลาไปเที่ยวใช่ปะสมัยก่อนก็ชอบแบบซื้อนู่นซื้อนี่เป็นที่ระลึกแต่มีความรู้สึกว่าแบบ magnet น่าจะเป็นอะไรที่ราคาแบบ จับต้องได้แล้วก็ น่าจะแบบเห็นทุกวันได้เวลาไปเที่ยวไหนมาบ้างอะไรเงี้ยแต่ตู้เย็นอาจจะรกนิดหน่อยนะคะแต่ว่ามีความรู้สึกว่ามันก็เป็นความทรงจำที่ดีแล้วอันนี้ก็เด็กๆก็เคยมากันด้วยนะไปแปะเด็กๆก็จะได้จำกันได้นะคะ สวยนะ
ได้ข่าวมีคนจะไปกินขนมเพิ่ม
ที่ไหนอะ
อีกร้านหนึ่งอย่าแวะนะอย่าแวะนะอย่า
ใครจะแวะ ไปเป็นเพื่อนอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์เหงา เรามากับอาจารย์แล้วก็
มีแท่งเซลฟี่มาไม่ใช้ มันก็ได้วิวอยู่แค่นี้
หน้าแม่งเต็มจอตลอดเวลา
อยู่ถ่ายแล้วหยิบแท่งเซลฟี่ไหม จึ๊ก
มีแท่งเซล มีตั้งนานแล้วไม่ใช้ว่ะ
เพิ่งทักบอกมีแท่งเซลฟี่ไหมไม่หยิบมาใช้ แล้วก็ยืดได้ยาวกว่านี้ด้วยนะก็ยังยืดแค่นี้ด้วย
เอาแค่นี้พอ มีไม้แล้วดีอ่ะ จริงๆคนอื่นเขาก็ใช้กันแบบนี้แหละแต่บางทีกลัวไปตีหัวชาวบ้านไงบางทีแบบถ่ายไปถ่ายมาอะจุแจ๊ะอะแจ๊ะอย่างเงี้ยคนอื่น
แต่ตอนนี้คนดูจะอ้วกแล้ว
หมุนทำไมก่อนเอาตรงตอนนี้ตาบอดอยู่ขนาดใส่แว่นนะ
คนดูใกล้อ้วกแล้ว
แดดแรงมาก
เราถามพระอาจารย์จากวัดเส้าหลินด้านหลังดีกว่าว่าร้อนไหม
ไม่ร้อนร้อนที่ไหนล่ะน่ะ
ร้อนไหมหลวงพี่
นั่งทำอะไรอ่ะนั่งทำอะไรอ่ะนั่งทำอะไร
รอแกช้อปปิ้ง
เฮ้ยพ่อมีอะไรจะบอก
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนน้ำเสียงที่ตูด
มีอะไรจะบอกแกใส่เสื้อสีฟ้าอย่างนี้นะพ่อเหมือนโดเรมอนเลยว่ะน่ารักอ่ะ ทำมือกลมๆดิยกมือขึ้นมาดิยกมือขึ้นมาดิ <laughs> ก็เล่นด้วยว่ะ เฮ้ในที่สุดเราก็ไปซื้อของจากร้านเมื่อกี้มาที่บอกนะคะ สิ่งที่ได้คือ อันนี้น่ารักไหม อันนี้เป็น snake เป็นปีงู อันนี้เป็น ลืมแล้วจ้า เมื่อกี้เขาบอกอะไรอ่ะ ความสุขใช่ไหม ความสุขหรืออะไรสักอย่าง อันนี้เป็นแบบ เอาตรงเลยนะจำไม่ได้ว่าอันไหนแปลว่าอะไรแล้วลืม <laughs> ลืม มีอันนึงที่เป็นแบบการเจริญเติบโต อีกอันนึงเป็นแบบสุขภาพ แล้วก็อีกอันนึงเป็น ความสุขนะคะ สามอันนี้น่ารักเนาะ แล้วก็อันนี้น่ารักมาก เป็นแบบตามปีเกิดของทุกคนนะคะ ทุกคนน่ารักไหม น่ารักอะ่ะ แล้วก็มีอันนี้หนึ่งตัวน่ารักไหมเดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่ามันมีอะไรอยู่ในนี้ เป็นเหมียวนำโชคทุกคน มันชื่อว่า Lucky Cat ดูดิ เป็นเหมือนแบบ Lucky Cat ก็คือแบบเหมือนแบบเขียนขอพรแล้วก็ตั้งเอาไว้แบบ ส่งสารไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือนะคะทุกคน น่ารักเขาแถมนี้ให้เราด้วยน่ารักมากเลยอะ เป็นแบบ ที่ห้อยกระเป๋าอีกทีหนึ่งแต่ว่ามันเป็นกระเป๋านะแบบใส่อะไรอะไรได้ แล้วก็อันนี้ค่ะทุกคนให้เขียนคำอวยพร ขอพรอะเราอยากได้พรอะไรก็เขียนนะคะ แล้วก็ไปแขวนตรงนู้นที่มันเป็นต้นไม้ต้นส้ม น่ารักมาก
ไปปีนยอด
เขียนเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปแขวน
แต่หนูต้องไปเองอ่ะ
ฮะเดี๋ยวพี่ไป เพราะว่าพี่สูงหนูเตี้ยหนูแขวนไม่ถึง
หนูต้องไปเพราะ มิแขวนไม่ถึง
เราให้ <laughs> ถุยอุตส่าห์บอกว่าสูง
ไปยืนไม่ถึงเลย
นางก็บูลลี่ตัวเองอีก เอาอย่างนี้พี่ไปแขวน เพราะว่าเมื่อกี้มันมีร้านหนึ่งข้างๆอ่ะอยากเข้า ขอตังค์ด้วยเพราะเมื่อกี้ใช้หมดแล้ว ที่ตังค์ที่ให้อะหมดแล้ว เอามาก่อนล่วงหน้าเร็วๆมันของลูกตรงนั้นอะ
ไม่มีที่เก็บแล้วเบน
ของเล่น
ของเล่นไม่ให้ซื้อ
อันนี้แม่ไม่เกี่ยวนะลูกแกฟ้องลูกว่ะ เนี่ยพ่อไม่ให้ซื้อของเล่นน่ารักมาก แต่พ่อไม่ให้ซื้อ
เด็กๆมีหนึ่งอัน
แค่นี้นะ
นะพ่อแม่อาจารย์เป็นหนึ่งและพี่ซินตั้งใจซื้อกลับไปให้เด็กๆนะเพื่อให้เด็กๆเขียนให้เด็กๆเขียนชื่อตัวเอง
เมื่อกี้ตอนอัดคลิปข้างนอกอ่ะ เราบอกไปว่าที่ร้านเขาแถม พ่อมันบอกว่าตั้งใจซื้อไปให้ลูก เอ อันไหนคือความจริงเนาะเวลาคนดูดูก็จะงงนะ
โอเค
ตัว อ่ะ
มันมีหนึ่งอันที่ยังเหลืออยู่
เออ
พ่อแม่ อาจารย์เป็นหนึ่งแล้วก็พี่ซินลงมติว่าอันเนี้ยจะเอากลับไปให้เด็กๆเพื่อให้เด็กๆเขียน ขอพรกันเองแล้วเดี๋ยวพ่อสัญญาพ่อจะให้เด็กๆช่วยกันถือแผ่นนี้กลับมาแขวนที่นองปิงด้วยตัวเองโอเค
เย้
แต่อวยพรให้หนูด้วย
พร้อมไหม
อันนี้คือ
ถ่ายเลย
ความสุขความเจริญ
พี่ไม่นับอ่ะนับ
5 4 3 2
เอาแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว ครับนับไปแล้วนับไปแล้วโอ้ย โอ้ย โอ้ย
คือจากขลังตอนนี้จะกลายเป็นขำละ
ง่วงนอน
ง่วงนอนเหรอไปกันต่อดีกว่า นี่ไง มาแขวน เอ้าเอาโดเรมอนด้วยไหมลูกมีใจแอนแล้วเอาโดเรมอนไหมลูก นี่อยู่นี่นี่ <laughs> เอ้าไม่ถึงเหรอ พ่อเขาให้มาแขวนตรงนี้เมื่อกี้แล้วเขาบอกว่าให้แขวนที่ต้นไม้ จริงจริงๆเขาให้แขวนบนต้นส้มเขาบอกแต่ว่าถ้าเขาบอกว่าถ้าแขวนไม่ถึงให้แขวนตรงนี้
โถ โถคุณขาโถ คุณขาโถ
ไว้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 
แต่ฉันจะทำให้ดู
เขามัดยังไงก่อน
เดี๋ยวคือมัดแบบให้แม่ชีอวยพรนะ
<laughs>
ไม่ใช่มัดให้แม่ชีด่า มึงจะไม่ให้กูแกะเลยเหรออะไรเนี่ย
อันเมื่อกี้ถูกแล้ว
ก็เหมือนมัดเชือกได้ไหมคะ
เหมือนมัด
แล้วนี่อะไรอ่ะ
พี่มิก ใส่ น้อง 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 น้อง
อะไร
ลูกหนูมาหนูเจอเพื่อนยังลูกหนูเจอเพื่อนหนูหรือยังลูกนู่นนู่นนู่นพ่อแม่รออยู่ด้านนู้นแล้วลูกไปกลับบ้านไป
อันนี้แปลว่าเป็น
นู่นพ่อแม่รออยู่นั้นน่ะ น่ะพ่อแม่พี่น้องรออยู่
นี่
โอ๊ย
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ความเป็นมงคล
เร็ว เนี่ย โดเรมอน ขึ้นมาแล้วบน เคเบิลคาร์
ช่วยหันมาทางนี้หน่อยมีคนโดนแดดอีกแล้ว
ทำยังไงให้มันเห็นว่าอยู่ในนี้วะ
ทำอะไร ทำอะไรเนี่ย คือทำอะไรอยู่
เขาจะเห็นพื้น
ทำอะไรอยู่ ทำอะไร
ถ่ายรูป ยันได้ นิสัย เฮ้ยที่นี่น่าเดินมากเลยอ่ะเธอมันเหมือนเป็นตลาดแบบตลาดอ่ะ
เต้าหู้ที่อร่อยที่สุดในโลก
เย้ เรามาถึงแล้วร้านนี้นะคะทุกคน ร้านน้ำเต้าหู้ที่อร่อยที่สุดตามที่อาจารย์เป็นหนึ่งบอกอาจารย์บอกว่าอร่อยที่สุดในโลกขอชิมก่อน มาแล้ว มันมีประโยชน์เกินไป
คำเดียวได้ไหมอ่ะ
อ้าวแล้วเมื่อกี้ของหนูอ่ะ
นี่เอากินอันนี้
เย็น
อ๋อโอเคโอเค
พี่ลองดู
ลืมไปนึกว่ามันเหมือนกัน ทำอะไรให้โดนด่าทำไมเนี่ยเฮ้ยชีวิต ไม่ใช่แนว
อร่อยแต่ไม่ใช่แนว
ชอบมากเลยอ่ะชอบไอ้เต้าหู้อย่างเงี้ยชอบเต้าหู้อย่างเงี้ย ชอบอย่างเงี้ยไอ้นิ่มๆอย่างเงี้ยชอบ
อร่อยแต่ไม่ใช่แนว นั่นคือน้ำตาลเพิ่ม
กินดีกว่า ชื่นใจ ชอบมากเลยอ่ะ
เก่งเนาะ
พ่อแม่ทำนิสัยอย่างนี้แล้วอ่ะแม่ โทรศัพท์แม่วางพิงซอสทั้งที่แม่มี <laughs> คืออะไรอ่ะ ก็ไม่เก่ง อร่อย
ทำไมพี่ไม่ลากลงไปเลยอ่ะลาก
ไม่รู้ว่าใครกินนะหมายถึงว่า
ไม่ไปกินได้หมดเลยกินได้หมดเลย
มิกว่าทุกคนควรจะลองแบบที่มิกทำเพราะมันอร่อยคนละแบบ
ถ้างั้นเราทำอย่างนี้ได้ไหม
แล้วแต่คนก็คือคนละชิ้นไปดิ
ไม่เป็นไร
อย่างนี้เราเป็นคนไม่ค่อยไม่เราตื่นเต้นไปนะ
ไม่เป็นไร
เราเป็นคนตื่นเต้นไปนะก็มันมีอยู่4ชิ้นอ่ะแพนกล้องมามันมีอยู่4ชิ้น4ชิ้นเห็นไหม
โอ้ย
ก็แต่ละคนเนี่ยก็หั่นเป็น4เองแล้วก็ลอง
คนละชิ้นรู้เรื่อง
รสคนละชิ้นไปเลย
ทำไมคิดไม่ได้เนี่ยฉลาด
เนี่ยพอเราเจอตื่นเต้นเจอของเราชอบเราลนอ่ะ
ผ่านไปผ่านไป กิน อันนี้คืออะไรอ่ะ จิ้มอะไรอ่ะ
อันนี้เหรอ ไม่รู้ไม่ได้ชิม อันนี้ไม่ได้ชิม
ชิมไหม
ไม่เอา
คือมัน
เอาซอสงา
พูดไม่ถูกอ่ะพี่จิน หนูอธิบายไม่เป็นให้พ่ออธิบายดีกว่าพ่อน่าจะมีความสุขกับการอธิบายมากกว่าหนู พูดดิมันเป็นไง
มันซอสเป็ดปักกิ่ง
หวานหวานแต่มันมี
หวานซีอิ๊วดำ
กลิ่นอะไร มันมีกลิ่น
ซอสเป็ดปักกิ่งเลย
หรอ นี่คนไทยมาเยอะแหละ นะเต้าหู้มีภาษาไทยด้วย อร่อยมากพุงแตกอันเนี้ยเต้าหู้แบบน่ากินอ่ะเนี้ยน่าจะเหมือนกันนะหรือเขาเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า
อารมณ์เป็นพี่น้องกัน
เดินไปถามไหม
เนาะ
ไม่เป็นไร
นี่เป็นแบบตลาดตลาดตลาดจริงๆเป็นแบบ local นิดนึง ปิดหมดแล้วว่า เศร้าไหมก่อนนี่มีที่ขายของเล่นด้วย มันคือตลาดอะเธอ มันเป็นแบบตลาดตลาด ขนมปังนี่ต้องอร่อยมากแน่ๆเลย ดูร้านเขาดิ เสียดายมาช้าไปหน่อยร้านปิดไปเยอะแหละ
ได้ดิได้ดิได้ดิพี่ยานเท่าไหร่
เนี่ยตลอดทางนี่คือร้านอาหารหมดเลย เมื่อกี้เราไปกินตรงนั้นมา
2790 ได้เลยครับ ครับ
นี่ไง ชัมชัยปูสเตชัน ถึงแล้วนะคะเขาจะพาเรามากินร้านปูระเบิดนะคะที่ อะไรเนี่ยโรงแรมมิ รานะคะ
เราขึ้นลิฟต์ใช่ไหม
ขึ้นไปก่อนเลยนะ ขอแวะตรงนี้แป๊บหนึ่ง <laughs> ขอแวะตรงนี้แป๊บหนึ่ ขอไปดูหน่อย
ไปไหน
จะดี
จะไปไหน
มันเป็นร้านของเล่นเนี่ยเห็นไหมมีขนมด้วย ขอแวะนิดนึงไม่ได้หรอวะ
เผลอไม่ได้จริงๆเลย
ขอเข้านิดนึงว้ายความจริงแล้วของเล่น
เดี๋ยว
ความเดี๋ยวช่วยพูดหน่อยความสุขของเราพูดดิ
นะลูกไม่ได้อยากได้หรอก ความสุขของเรา
แต่ความทุกข์ของกู
เอ้ยเวลาซื้อของแล้วมันมีความสุขเอนโดฟินมันบังเกิดสารมันหลั่ง <laughs> แก้ปัญหาความทุกข์ด้วยการ ซื้อของให้ลูก นี่ Crab General โห นี่ตอนนี้ จะ2 ทุ่ม 2 ทุ่มกว่าแล้วนะ คนยังเต็มอยู่เลยอะคนยังแน่นอยู่เลยอะ ระหว่างรอร้านปูระเบิด นี่ร้านตรงข้ามเป็นร้านนี้จ้ะ มันคือร้านทำผมเด็ก โคตรน่ารักเลยอะ ดูเด้เป็นหมูบินนะเธอ เป็นหมูบินจ้ะ เด็กก็นั่งบนหมูไปนะ แล้วก็ดูกระจกตัดผมไป ร้านเล็กนิดเดียวแต่น่ารักมากอะดูดิ มีแค่2ที่เล็กๆ แต่น่ารักมาก ตาย ถ้าน้องปางกับเจ้าปิมกับเจ้าเปมาเห็นนี่เป็นลมแน่เลยเนี่ย <laughs> น่ารักอะ อิ่มมาก พุงแบบว่า นี่กี่โมงละ 3 ทุ่ม ถ้าที่นี่คือ4 ทุ่ม เราจะกลับบ้านแล้วนะ แต่ว่าตอนระหว่างรอรถอะเราคิดว่าเรารอรถสักพักหนึ่งเราอะเข้าไปในนี้ได้ เพราะว่ารถยังไม่มา อะไรอะทำไม เดี๋ยวขอเข้าไปแป๊บเดียว แป๊บเดียว
ห้ามใจไว้ห้ามใจไว้
แป๊บ
ห้ามใจไว้
แป๊บ
จริงๆห้ามใจไว้ไม่เอา ไม่เอา ไม่จำเป็น
มัน
มันไม่จำเป็นกับชีวิต
มีความสุ
มันไม่จำเป็นกับชีวิต
ข เดี๋ยวเขาคิดว่าหนูเมาไอ้บ้าบอกอยู่ได้
มันไม่จำเป็นกับชีวิตขนาดนั้น
คนมองคิดว่าหนูเมาจะบ้ามันเป็นดองกี้ที่รัก มันไม่ใช่
มันไม่ได้จำเป็นกับชีวิตขนาด
พี่เบนมาแล้วน้องกี้แล้ว
ไปก่อนอาจารย์มันไม่ให้หนู
เราทำให้คุณเป็นที่อยากให้ทุกคนก็ติดตามกันได้เลย กดไลค์ด้วยใจกด subscribe ด้วยความรักครอบครัวที่น่ารักของเรา Mickbenzchannel.